เราจะพาท่านมาพบกับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำชนิดใหม่ของโลกครับ คุณคิดเห็นเป็นยังไงบ้างครับกับสัตว์พันธุ์นี้
ผมมีความคิดเห็นว่ามัน เป็นอะไรอัศจรรย์อะไรที่น่าแปลกมากครับ
อัศจรรย์
ที่ว่า นานๆจะเจอสัตว์อย่างนี้สักทีหนึ่ง
ปีหนึ่งจะมีสักสามครั้งนะครับที่เราจะได้เห็นตัวมันเป็นๆ
สามครั้ง ใช่ใช่มันจะออกมาประมาณว่ามา สืบพันธุ์เพื่อที่จะขยายเผ่าพันธุ์ออกไปเอาทุกคนอาจจะสงสัยแล้วว่าสัตว์นั้นมันเป็นอะไร เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ
เราอาจจะเคยเห็นช้างน้ำแต่ครั้งนี้
เราเห็นลิงน้ำ
ผมจะพาคุณไปดูลิงน้ำครับ มาแล้วครับลิงน้ำ
อืม
เป็นลี่นะครับ
นี่ครับนี่
หายไปแล้วครับ มาแล้วครับลิงน้ำ
ดูดูดูว่ายน้ำนี่
จะดำน้ำอึดมากเลยนะครับ ปอด
เอ่อลิงตัวนี้นี่เคยไปแข่งการ ว่ายน้ำระดับชิงแชมป์โลกครับโอลิมปิก
อันนี้ลิงว่ายท่ากบครับเคยเห็นไหมครับ
ท่ากบ
ลิงแต่ว่ายน้ำท่ากบนะครับ ต่อไปจะเป็นโชว์ฟรีสไตล์
ปึ๊บนี่โชว์กันดำหาปลาดุก
นะครับ
อ่ามาดูกัน
ตอนนี้
ปึ๊บดำดำเลยดำ
ตอนนี้กำลังหัดท่ากรรเชียงนะครับ แต่ว่าเกรงว่าน้ำจะเข้าหูก็เลยไม่ทำนะครับ ครับขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์เขาหลังจากที่เขาว่ายน้ำเขารู้สึกยังไงบ้าง มาเรามาสัมภาษณ์เขาดีกว่า เรามาสัมภาษณ์เขาเลยกันดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงบ้างอ่ะสัมภาษณ์เขาเลย
ครับเบลลี่ครับ
เรามาสัม
ครับหลังจากอ่าขึ้นมาจากน้ำนี่คิดยังไงบ้างครับ
รู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้างฮะ ตอบตอบตอบ
อ๋อคันหัว
อ๋อ คันหัวรู้สึกอาการเริ่มคัน
นะครับ
อืม
อ๋อ
หืม น่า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  นั่นน้ำเข้าหู
ลอยหล่อไหมครับ
รอไหม รอไหม
อ่ะ
หืม ไอ้
ไม่รอครับไม่รอโอ้โห
ไม่รอ <laughs> ชิบหายละ แม่ วันนี้เขาอารมณ์ไม่ค่อยดีครับคือว่าเราเอาเขาขึ้นจากสระน้ำเร็วเกินไป
อันนี้หันหลังให้กล้องแล้วนะครับ
เราเอาเขาขึ้นจากสระน้ำเร็วเกินไปนะครับเขารู้สึกไม่สบาย เบ้อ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 
บุ๋ย ลิงตกขอนนะครับเมื่อกี้
ไอ้ไอ้เอาเอา งงงงงง
ไปแล้วอาบแดดแล้ว
บ่าพาเราพาเขาไปอาบแดดดีกว่า
พาลิงไปเดินเล่น
ตรงไหนดีอะ
นู่นๆมัดต้นนู่นเลย
อาบแดดก่อน โอเค นี่ อ้าว
ไปแล้วครับหนาวแล้วครับ โอเคสี่นาทีกว่าแล้ววิลลี่นายเป็นพระเอกเลยวันนี้
เอ้ย อย่าบอกกินยาเลยผมเอ้ยไม่แดงวะเนี่ย
จืด